ข่าวด่วนนะทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สายตรงหาอุ้มอิ้มข่าวกระแส และขอเบอร์พ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ล่าสุดครับทุกคนเมื่อวานนี้นะครับก็มีทางด้าน เอฟ ซี แฟนคลับท่านหนึ่งครับเป็นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับซึ่งคุณพี่เขาเนี่ยอยากจะสร้างบ้านกับพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านนั่นเองครับและนะทุกคนต้องบอกเลยครับว่าคุณแม่ท่านนี้เนี่ยเป็นแฟนคลับตัวยงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยครับและอยากใช้บริการพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านครับได้โทรหาอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนและตอนนี้ก็ได้ติดต่อกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณพี่ท่านนี้ครับทุกคนอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองครับตอนนี้อาศัยอยู่ต่างประเทศนะเห็นบอกว่าอยู่ในขั้นตอนการประเมินครับทุกคนว่าจะสร้างในราคาเท่าไหร่นั่นเองครับยินดีครับดีใจกับทางด้านพ่อช้างนะครับศรีสะเกษสร้างบ้านด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้พ่อช้างนะครับงานเข้าแบบรัวๆปังๆไปกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่า ตั้งแต่พ่อช้างเนี่ยมาสร้างบ้านให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนแล้วก็พ่อช้างเนี่ยสร้างเอาไว้ได้ดีมากๆแล้วก็โดนตาโดนใจครับของแฟนคลับหลายๆคนนะครับทุกคนซึ่งพ่อช้างก็เปิดเผยว่าไม่คิดไม่ฝันเนาะว่าจะได้มาสร้างบ้านให้กับซูเปอร์สตาร์อย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็เรียกได้ว่าโอ้โหเปรี้ยงมาพร้อมๆกับน้องเลยทีเดียวครับตอนนั้นครับทุกคนพ่อช้างเนี่ยได้มีการเขียนแบบบ้านให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนหลังจากนั้นมีการลงรูปนั้นไปครับเรียกได้ว่าโอ้โหนะแฟนเพจศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยโดนถล่มนะครับทุกคนถล่มอะไรรู้ไหมครับถล่มกดไลค์ครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยติดตามความเคลื่อนไหวทุกระเบียบนิ้วนะทุกคนตั้งแต่พ่อช้างเนี่ยเริ่มตั้งเสาเข็มกันเลยทีเดียวครับทุกคนจนถึงตอนนี้บ้านใกล้จะเสร็จแล้วครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าบ้านที่พ่อช้างสร้างเนี่ยออกมาแบบสวยงามมากๆครับทุกคนบ้านหลังราคาราคาของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนถ้าหลังหลังประมาณนี้เนาะอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ย ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านนะครับทุกคนอันนี้ก็แต่ว่ามันเปรียบเทียบกันไม่ได้เนาะแต่อิมยกตัวอย่างว่าในราคาที่พ่อช้างสร้างเนี่ยอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับทุกคนก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะทุกคนสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับก็ขอให้พ่อช้างมีงานมีเงินเข้าเยอะๆนะครับเมื่อวานก็แอบตกอกตกใจครับทุกคนเพราะว่า เอฟ ซี ก็ได้มีการทักหาอุ้มอิมแล้วก็ได้มีการโทรมานะครับอุ้มอิมก็ได้มีการให้คอนแทคนะครับทางด้านพ่อช้างเนี่ยไปเป็นที่เรียบร้อยก็น่าจะได้มีการพูดคุยกันแล้วดีใจด้วยนี่แหละครับทุกคนเขาเรียกว่า บุญหลายสายยาวใช่ไหมครับทุกคนให้ พ่อช้างเนี่ยได้มาสร้างบ้านให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอุ้มถือว่าพ่อช้างเป็นคนที่มีบุญมากๆเลยนะครับทุกคนพอได้มาสร้างบ้านให้ซูเปอร์สตาร์อย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วอุ๋งอิ๋งดังเปรี้ยงป้างครับทุกคนก็เลยต่อยอดเนาะให้พ่อช้างเนี่ยมีลูกค้านะครับทุกคนเข้ามาแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับพ่อช้างบอกว่าโอ้โหคนโทรมาเนี่ยเป็นร้อยสายสายแทบจะไหม้แล้วครับทุกคนสำหรับศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะทุกคนก็คือดีใจด้วยจริงๆครับทุกคนคือเหตุการณ์แบบนี้เรารู้สึกว่าโอ้โหอุ๋งอิ๋งอ่ะไม่ใช่น้องทำแค่ตัวน้องดังคนเดียวหรือว่ามีรายได้คนเดียวนะครับ น้องกระจายรายได้ทั้งหมดครับทุกคนเนาะให้กับคนในวงให้กับคนรอบข้างครับทุกคนถ้าใครคิดดีทำดีกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยอุ้มอิ้มคิดว่าก็จะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนนั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกว่าพ่อช้างเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่ต้องบอกว่าเป็นตอนนี้เป็นพ่อฮักอุ๋งอิ๋งไปแล้วนะครับก็เคยร่วมทำบุญกับน้องครับทุกคนซื้อถังออกซิเจนนะครับให้กับทางด้านคนป่วยแล้วก็มีก็เรียกว่าอะไรสร้างบ้านเนาะให้กับคนที่ไร้บ้านนะครับพ่อช้างเนี่ยครับทุกคนร่วมกันสร้างให้กับกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็เลยเหมือนกับอุ้มเชื่อว่าก็คงจะเป็นบุญสัมพันธ์กันแหละเนาะทุกคนพ่อช้างเนี่ยถึงได้มาสร้างบ้านนะครับทุกคนให้กับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนก็ต้องขอแสดงความดีใจกับพ่อช้างด้วยเนาะต้องบอกว่างานเข้าเงินเข้ารัวๆกันเลยทีเดียวนะครับรวมถึงตอนนี้ครับทุกคนช่องพ่อช้างเนี่ยก็ทะลุแสนไปแล้วนะครับทุกคนยินดีด้วยจริงๆครับเห็นไหมครับทุกคนไม่ว่าจะถ่าย อะไรที่เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งลงนะครับแฟนๆก็ให้การ support แฟนๆก็ให้ความสนใจอุ้มอิ้มข่าวกระแสอีกหนึ่งช่องเลยที่ติดตามตลอดติดตามพ่อช้างตลอดนะว่าพ่อช้างจะลงคลิปไหนเราก็อยากจะเห็นความเคลื่อนไหวนะครับที่บ้านน้องว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วตอนนี้เป็นยังไงแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเห็นไหมครับ ในที่สุดครับทุกคนการที่แบบว่ามีบุญร่วมกันนะเนาะพ่อเอกแม่หน่อยเนี่ยเคยไปสร้างบ้านกับทีมอื่น นะครับเคยไปสร้างบ้านกับทีมอื่นแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ work ครับทุกคนสร้างบ้านไม่ได้มาตรฐานก็ต้องกลับมาใช้บริการพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านอีกเหมือนเดิมเพราะว่าพ่อช้างเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรักษามาตรฐานแล้วก็ทำได้มาตรฐานนะครับทุกคนเนาะในเรื่องของการทำบ้านต่างๆนะครับทุกคนอันนี้เขาก็มีเอกสารแจกแจงอะไรต่างๆให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับดูอย่างละเอียดยิบสำหรับพ่อช้างแล้วก็อิมได้ไปเจอพ่อช้างมาพ่อช้างน่ารักมากนะครับน่ารักมากพ่อช้างแบบเรียบร้อยมากนะทุกคนเนาะได้เจออิมในวันที่อิมไปบ้านน้องครับทุกคนแล้วอิมไปดูบ้านอุ๋งอิ๋งแล้ว หลังใหญ่มากนะทุกคนเขาเหมือนที่ย่าสุภาพบอกครับว่าไม่ใช่บ้านแล้วนี่คฤหาสน์ชัดๆนะทุกคนยิ่งแบบโอ้โหอุ้มอิมไม่ได้เข้าไปด้านในบ้านนะครับทุกคนเรามองแค่รอบนอกเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหนี่แหละ บ้านซุปตานะครับทุกคนแล้วตอนนี้ยิ่งรั้วอะไรเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็แบบโอ้โหรู้สึกว่าโอ้โหมัน คุ้มค่าจริงๆกับการที่แฟนคลับเนี่ยเฝ้ารอนะครับทุกคนตอนนี้รั้วบ้านเสร็จแล้วนะแฟนๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นห่วงนะว่าเอ๊ะกลัวแบบ บ้านอุ๋งอิ๋งจะไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะทันแบบ ขึ้นบ้านใหม่ตอนนี้ก็ได้เลิกแล้วสำหรับงานขึ้นบ้านใหม่นะวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและคาดว่าอุ้มอิ้มข่าวกระแสไปแน่นอนนะครับวันนี้ก็นะเดี๋ยวเราเคลียร์คิวไปเลยวันที่หนึ่งนะครับมกราคม เป็นวันขึ้นปีใหม่ครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวอุ้มอิ้มก็จะไปแน่นอนเนาะเราเราพูดไว้แล้วแล้วก็อ่าเราประทับใจนะครับวันที่อุ้มอิ้มไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะอุ๋งอิ๋งออกมาต้อนรับดีมากพี่อุ้มอิ้มกินข้าวยังคะพี่อุ้มอิ้มมากับใครนะครับกินข้าวหรือยังคำแรกที่น้องถามเราก็เลยรู้สึกว่าวิเราต้องไปอีกให้ได้แล้วก็ทุกคนต้อนรับอุ้มอิ้มดีมากๆเลยครับทุกคนเนาะแล้วน้องก็ต้อนรับแขกทุกคนจริงๆในวันนั้นนะครับซึ่งเราเองเรารู้สึกว่าโอ้โหถ้าเป็นตัวเราเองอ่ะถ้าเป็นอุ้มอิ้มเองเนี่ยเราจะต้อนรับนะครับขับสู้แขกได้ดีขนาดนี้ไหมนะทุกคนเราก็แบบอึ้งเหมือนกันกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่น้องน่ารักขนาดนี้นะครับทุกคน สุดยอดมากๆนะครับ ก็ขอให้พ่อช้างได้งานเยอะๆแล้วก็ขอให้คุณพี่ที่อยู่ร้อยเอ็ดที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ขอให้ได้สร้างบ้านกับพ่อช้างนะไม่ไม่รู้นะว่าพ่อช้างเขาจะรับสร้างบ้านแบบต่างจังหวัดหรือเปล่า คือถ้าพ่อช้างรับสร้างบ้านทั่วประเทศนะ ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยคิดว่าโอ้โหนะรายได้แบบเพียบกันเลยทีเดียวนะ แต่พ่อช้างเขาแบบเน้นทางฝั่งอีสานใช่ไหมครับศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนาะแต่ว่าร้อยเอ็ดเนี่ยไม่แน่ใจ แต่คาดว่าพ่อช้างเนี่ยก็น่าจะมีการพูดคุยแล้ว แล้วก็กำลังประเมินราคากันอยู่นั่นเองครับ คนนี้น่าจะเป็นมาดามเป็นเป็นภรรยาของ ชาวต่างชาตินะครับที่ได้มีการโทรมาหาอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะแล้วพอเขาโทรโทรมาขอเบอร์ แล้วก็โทรมาขอ contact อุ้มอิ้มก็เลยมีการแบบอ่ะให้พ่อช้างทักไป แล้วก็บอกว่าให้ทักไปตอนนี้ได้พูดคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้พ่อช้างนะครับเฮงเฮงปังปังแบบนี้ตลอดไปนั่นเองครับทุกคนเนาะวันนี้ครับฝากพ่อพ่อแม่แม่กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็มีข่าวไหนอัปเดตใหม่ๆก็เดี๋ยวเรามาแจ้งกันในกลุ่มในด้อมก็ฝากทุกคนนะครับทุกคนเข้าไปในกลุ่มของอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ้มนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบ สองแสนแล้วเนาะก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับช่วยดันช่วยเชียร์ให้ช่องของอิ่มข่าวกระแสนะครับช่องเล็กๆนะทุกคนให้ทะลุ สองแสนวิวหน่อยนะครับทุกคนก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับยินดีกับพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านอีกหนึ่งครั้งนะครับนี่แหละบุญหลายสายยาวใช่ไหมครับทุกคนให้ได้มาเจอกันกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มีแต่ความปังความปั้วไปหน้าจริงๆครับทุกคนสำหรับศรีสะเกษสร้างบ้านใครที่อยู่รอบข้างน้องก็คือปังก็คือปั้วกันไปหมดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ